วันนี้ก็มากับ map Skibidi Defense เช่นเคยนะครับ เช่นเคยเลยวะเพิ่ง part 2เอง จริงๆเนี่ยพี่ลองสังเกต map และตัวละครแม่งเยอะมากเลย ซึ่งตอนเนี้ยพี่กำลังคิดอยู่ว่าสิ่งที่พี่ควรทำคือหาตัวละครต้นเกมเว้ย แล้วที่รู้ๆมันก็จะมีตัว buff มีตัวฟาร์มเงินด้วย คือตัวละครมันมีเยอะมากๆ แต่ก็ต้องปลด chapter ปลดอีเวนต์ไปเรื่อยๆ อ่ะ อย่างตัวที่พี่ดูไว้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ DJ Girl เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่เป็นตัว buff ไม่รู้ว่าดีเปล่านะ แต่เดี๋ยวลองซื้อหน่อยแล้วกันเนาะ22,500 แล้วก็ทีนี้เนี่ยพี่ได้ shard มา 500 อันเว้ยจากการ login ซึ่งตอนนี้กำลังดูว่าตัวละครมันต่างกันยังไงวะ <laughs> มันแค่ rate เหรอ แต่ว่าใช้ 400 อันในการสุ่มเท่ากัน มันเพื่ออะไร มันคืออะไรวะ มันคือ skin เหรอ หรือว่ามันคืออะไรทุกคน หรือว่ามันเป็นแบบทำให้ตัวละครเก่งขึ้นงี้เหรอ อ่ะลองกดไปดิปึ๊บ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 ได้เป็นอะไรอ่ะ ตัวต้นเกมใช่ไหม Large Camera อ่ะเหลืออีกเศษหน่อยอ่ะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือ TV Person ไอตัวนี้เราใช้ประจำนี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนมันเพิ่มอะไรให้ TV Person หรอเปล่าวะ เหมือนมันเป็นไอ้เหลืองๆอะเนี่ยไอ้พวก0/10 1/10อะไรพวกเนี้ยมันคืออะไรวะทุกคน เนี่ย1/10ตัว TV Person คืออะไรวะ พอมีใครรู้ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีอัปเกรดตัวละครด้วยเหรอ เอ้ย เอาวะ <laughs> เอ้ยมันมีอัปเกรดตัวละครด้วย เอ้ยเดี๋ยวลองอัพไหมพี่ว่า TV Person ก็ใช้ช่วงแรกต้นเกมได้อยู่นะ แบบแค่ช่วงต้นเกมอะนะ มันมีระบบอัปเกรดก็ใช้เงินไม่เยอะด้วย อู้ น่าจะดีจัง เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีอัปเกรดตัวละคร อ่ะเดี๋ยวมาซื้อตัวนี้ก่อนละกัน DJ Girl DJ Girl มี damage ด้วย แล้วก็มี buff ด้วยค่อนข้างดีเนาะ ซื้อไปก่อนปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวนะ พี่ลองอัปเกรดตัวนี้ดีกว่าวะไอตัว DJ Girl อัปเกรดไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวไปลองอัพ TV Person ตัวแรกๆหน่อย อยากรู้จะเป็นยังไงเว้ย นี่ตอนนี้พี่เลนอัพ TV Person ทุกอย่างเต็มหมดไปเลย เพื่ออะไร <laughs> จริงๆ ตัวต้นเกมตัวอื่นก็มีแหละ แต่พี่อยากลองเอาตัวนี้มาเล่นๆดู จะเกิดปะวะ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเกิดบ่อเนี่ย ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ก็ทำการไปลงถึง chapter ที่ 4 นะครับ จริงๆ ตอนลง chapter 3 ก็เกือบไม่ไหวแล้ว จนได้วางไอตัวลำโพงตัวใหญ่ๆ colossal อะไรนั่นน่ะ ออกมาก็เลยผ่านง่ายๆเนาะ เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลองต่อที่ chapter 4 กันหน่อยดีกว่านะครับผม chapter 4 กดเริ่มไปเลย โอ้ทำไมตัวด่านมันคุ้นๆวะ พี่อะรู้สึกคุ้นๆกับด่านนี้มากเลยนะ คุ้นแบบคุ้นเลยอะเหมือนเคยเล่นแต่เป็น map อื่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองวางตรงไหนดี ตอนนี้เนี่ย TV Person ของเรานี่ตีกว้างมากหลังจากที่เราไปอัปเกรดให้ตัวละครมันมานะครับ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมตัวสีขาววะ เดี๋ยวทำไมตัวขาววะ ไปอัปเกรดมันมาเลยตัวขาวหรือว่าไอ shard 500วะ ทุกคน มีใครรู้ไหม คือตอนเนี้ยกับไอตัวเนี้ยพี่ทำสองอย่าง อย่างแรกคือไปสุ่ม shard ใช่ไหม แล้วก็ได้มันเลยกลายเป็น1/10เว้ย อีกอันหนึ่งคือ ไปอัปเกรดตัวละครมัน แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวป่าวะ เอ้ยแต่มันดูโหดขึ้นเยอะนะ ทั้งตีไกลขึ้น ตีเร็วตีแรงขึ้นด้วย ถือว่าอัพมันทำไมวะ ไปอัพตัวอื่นดีกว่าหรือเปล่า <laughs> ในหัวคนดูคนแบบพี่ปอนทำอะไรลงไปอ่ะพี่ปอนเสียเงินไปประมาณ10,000กับตัวเนี้ยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองอัพไปก่อนละกันนะครับ โอ้โห ตัวมันขาวอะไรขนาดนี้ก่อนน้อง เดี๋ยว อัพมาแล้วอาวุธก็ถือเหมือนเดิมใช่ไหมถือมีด แต่ตัวมันขาวอ่ะไม่ชอบเลย ชอบตัวสีดำๆชอบตัวสีเหลือง อยากมีสีเหลืองไหม อ่ะเดี๋ยวอัพตันไปก่อนนะครับ เท่าที่ดูก็คือมันก็เก่งขึ้นแหละ ถือว่าตอนต้นเกมก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาวาง DJ Girl กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 เคลียร์ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะโอเค ตัดเรียบร้อย ทีนี้ก็มาวาง DJ Girl นะครับ DJ Girl วาง DJ Girl ไป วางปุ๊บ อันนี้ เอ๊ะ อ๋อ เลเวลแรกคือถือลำโพงแล้วก็เต้นโง่ๆงั้นไม่ได้อะไรมาก อ่ะ ตอนนี้อัพขึ้นเลเวล3เลย อันนี้ก็คือเริ่ม buff damage แล้ว damage 7%หรอ ส่วนตัวละครก็มี damage ด้วยนะครับ แต่ไม่เยอะมาก 60 กว่าๆถือมีด 2 อันแล้วก็ช่วยตี แต่ทำไมพี่รู้สึกพี่คิดถึงนี่วะ Titan Tower Defense วะ <laughs> ไม่รู้นะพี่ผูกพันกับ DJ Girl ไม่ให้ดิ อันนั้นมันเป็นตัว speaker อีกตัวหนึ่งนี่หว่า อ๋อ นี่ไงมี buff ขึ้นบนหัวด้วย มีบอกว่าเพิ่ม damage เท่าไหร่ ระยะ cooldown แล้วก็ใช้เงินลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ แต่ทำไมตัวเลขไม่ตรงวะ อันนี้มันเขียนว่า damage 7%แต่ทำไมตัวละครมันบวกมาแค่5%งงจังเลย งงแบบงงกับระบบ 583 หรือว่าไอ้7%คือเลเวลต่อไปวะ น่าจะใช่หรอ หรอวะ น่าจะไม่ใช่มากกว่า เอ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้ตัวนี้มีโล่มันเคลียร์ยังไงอะตั้งแต่ตอนพี่เล่น chapter 3แล้วมันเคลียร์ได้แต่ว่า มันเคลียร์ช้ามากเลยอะ น่าจะหลุดนะ หลุดแล้วบ้านแตกเลยปะเนี่ย โอ้ โอ้แย่แล้ว โอ้ โอ้หลายตัวด้วย โอ้ โอ้ทรงนี้ไม่น่ารอด เออว่ะ ไม่รอดอะทำไมมันดูยากจัง เดี๋ยวพี่ขอลองใหม่อีกรอบดิ อีกรอบดิคาใจว่ะ มันมาแล้ว ไอตัวบินได้มันมาแล้ว ไม่ได้ว่ะ มันต้องใช้ตัวเฉพาะป่ะเวลาเคลียร์โล่อะไอตัว Strider Camera Strider Spider ของพี่เนี่ยมันตีไม่เข้าอ่ะใช่ไหม โอเคเลย บ้านแตกแล้วคือหลุดตัวเดียวบ้านแตกอะนะ เอ๊ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปหาตัวก่อน อาจจะต้องเล่น chapter 3ไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ฟาร์มเงิน หลายคนแบบเดี๋ยวผมแบกเองพี่หรือแบบผมให้ตัวละครไหมให้ ID ไปรีวิวตัวคือไม่ต้องดีกว่า พี่ว่า map นี้พี่ควรเล่นด้วยตัวเองบ้างแหละ <laughs> map อื่นเนี่ยพี่มีคนแบกมาเยอะเกินไปแล้ว พี่ขอพยายามด้วยตัวเองบ้าง อ่ะ รู้สึกว่ามันจะมีด่านกิจกรรมด้วยเดี๋ยววันนี้ขอลองลงด่านกิจกรรมสักหน่อยดิ ด่านอีเวนต์ Throwback Normal Memory ยากหรือเปล่านะ ทั้งหมด 15 wave วางได้ 35 ตัวละคร ได้เงิน starting cash 1,500อ๋อ starting คือเงินตอนเริ่ม 1,500อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน โอ้ นี่คือมันให้ตัวละครเรามั่วๆเลย เลขหนึ่งเลขหนึ่งวางได้เงิน 1,500 เลขสองวาง 3,000 แต่ละตัวเนี่ยพี่ไม่รู้นะทำอะไรได้ แต่ในมุมมองพี่อ่ะถ้าเราจะวางตัวละครเราต้องเริ่มจากวางตัวเงินน้อยสุดแหละ แล้วก็ค่อยไล่ไปเรื่อยใช่ไหมไอ้ทำไมเลข7เลข7มันคุ้นๆเหมือนไอ้นี่เลยวะ โกโจโทโจอะไรวะ ที่อยู่ในจูจุสึไคเซนอะที่มันโดนสุคุนะสอยไป เอ๊กิจกรรมมันดูยากจัง ประเด็นคือตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าแต่ละตัวทำอะไรได้เว้ย จริงจังนะ จริงจังแบบจริงโจ้เลย เดี๋ยวนะ เคลียร์ wave แรกเสร็จปุ๊บ ได้เงิน 3,500ใช่ไหม เราควร เอาไงดี <laughs> เอายังไงดีนะ วางตัวเลข8หรืออัพก่อน ลองอัพตัวนี้ก่อนละกัน อัพปุ๊บ แล้วก็วางตัวนี้เลข2ตัวนี้เป็นตัว buff โอ้ buff เพิ่ม damage ว่ะ โอ้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อันนี้คือเราต้องไปแบบช้าๆนะฮะ ไปช้าๆเก็บเงิน 8,000 วางหมายเลข 8 พี่ไม่รู้ตัวไหนคืออะไรเลย ขอพูดเป็นตัวเลขแล้วกัน อันนี้ถือขวาน ถือขวาน spawner เหรอ spawner เอ้ย แต่มันโจมตีได้ spawner ได้ด้วย โอ้ โอ้ทำไมดูดีจังเลย โอ้ แล้วอัพขั้นต่อไป 18,550 แล้วไหน spawner มันเป็น spawner ไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องอัพขึ้นเลเวลต่อไปวะ อาจจะต้องอัพขึ้นเลเวลต่อไปนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรารอขึ้นเลเวลต่อไปแล้วกัน 18,550 spawner เลือดโคตรเยอะอะเยอะมากเลยอะ250,000เอ๊ะเดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันดันได้ โอ้โอ้แย่แล้วไง พี่ว่ามีหลุด พี่ว่าตรงนี้มีหลุดว่ะ เดี๋ยวนะ เราขายแล้วก็เดี๋ยวมาวางตรงนี้ดีกว่า วางดักสักตรงนี้ เอาตัวนี้หวดเลย หวดมันลุก จะหลุดไหมวะ หลุดไหม คิดว่าเคลียร์ได้ไหมโอ้โอ้อุ้ยเสียงพากย์เท่ เสียงพากย์โคตรเท่เลย วางตรงนี้อีกรอบหนึ่งน่าจะเคลียร์ได้แล้ว น่าจะเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ โอเคอยู่ โอเค ดูดิปึ๊บอีกทีนึงปึ๊บโอเคอัพขึ้นเลเวลต่อไปเลยละกัน เอ้ย อัพธนูก่อนดีกว่า ธนูน่าจะ work กว่าแต่ธนูแม่งเท่มากเลย โอ้โหเลเวล3ยิงอย่างไกลแต่ทำไมมันดูกระตุกกระตุกวะทุกคน พี่ว่ามันดูกระตุกมากเลย ตอนนี้อุ๊ยเงินขึ้นมาเยอะอัพขึ้นเลเวล2เลยตัวขวาน นี่เอ้ยติด stun ติด stun โอ้นี่ไงตัว spawn ออกมาแล้ว ออกมาแล้วแต่ว่าเราเคลียร์ wave ได้อยู่อ่ะ เอ้ยทำไมมันดูยากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันเริ่มล้นว่ะทุกคนพี่ว่าพี่เริ่มเลิ่กลั่กแล้วเริ่มไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะอู้ชีส ยิงแรงจัดๆอ๋อนี่ไง spawner เริ่มทยอยออกแล้วเอ้ย อุ้ยไอตัวนี้บินได้ว่ะ โอ้แย่แล้ว ทำไงดีวะทุกคน บ้านน่าจะแตกมันดูเป็นกิจกรรมที่ เล่นยากจังมีไกด์ไหมมีเทคนิคไหมว่าเราต้องทำยังไง แต่ตัว spawner เหรอสับดิสับไปสับไปเชียโลไม่แตกเอาหายไปไหน หายไปเลย หายไปเลย ตอนนี้พี่ไม่รู้ทำอะไรเลยทุกคนคือพี่ไม่รู้อะไรกับ map ตอนนี้อ่ะมัน อะไรอ่ะมันดูแบบอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ต้นคริสต์มาส อันนี้คืออะไรอ่ะ Tower เมนูอ๋อไม่ใช่นี่มันข้อมูล Jelly Robot What the fuck ตัว spawner เอาวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนพี่ไม่รู้ต้องทำอะไรเงินมันเด้งเร็วมากอ่ะทุกอย่างมันเร็วเร็วไปหมดเลย พี่อัพขวานก่อนละกันพี่รู้สึกว่าขวานมันเอาไปไว้หลังๆอ่ะน่าจะ work แถม spawn ได้ด้วย แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้พี่ขวานเรียกพี่ขวานได้ก่อนละกันพี่เคียวหรือเปล่ามันใช่เหมือนใช้เคียวเลยตันแล้ว ธนูก็ตันแล้วโอ้ ยิงสุด map อันนี้ตัว buff DJ Speaker ใกล้ตันละโอ้โหแต่มันใช้เงินเยอะมากเลยอะ180,000เชื่อเป็นตัว buff มันใช้เงินกันขนาดนี้เลยเหรอแบบนี้อะเยอะมากเลยอะ อันนี้ตัวอะไรอะเลข6วางไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะมัน spawn ตัวบ้าอะไรมาเนี้ย spawn สเปิร์มเหรอสเปิร์มกระดูกเหรอ <laughs> เชื่อตัวอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรซันตาคลอส ซันตาคลอส อะไรอ่ะนี่กูอยู่ใน map อะไรเนี่ยพี่ขอพูดหยาบเดี๋ยว นะสเปิร์มกระดูกมันคือตัวอะไรวะ มันเหมือนสเปิร์มนะเว้ยแต่แบบเป็นกระดูกอ่ะพี่งงไปหมดเลยเราอยู่ใน map อะไรวะเนี่ยลองลงเลข10ดิอันนี้คือ Cloud Upgrade Titan Camera โอ้ว้าวเอาคอนทุบโป๊ะ เชี่ย <laughs> มันดูแบบ map อะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลย โอ้โห คือตอนนี้เงินมันเด้งจนพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องทำอะไรทุกคน พี่งงประสาทแดกไปหมดแล้วฮัลโหล ฮัลโหล เคลียร์ทันไหมเคลียร์ทันไหมเคลียร์ทันไหมโอเคฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้มันใช่จริงด้วยว่ะมันอยู่ในเรื่องจูสึไคเซ็น เดี๋ยว พี่งงอ่ะพี่กดตอนนี้พี่กดมั่วพี่วางอะไรปั้วไปหมดเลยอ่ะหมายเลข7อ่ะ วางตรงนี้ละกันเอามาย้ายมาตรงนี้ใหม่ ปึ๊บเนี่ยพี่จำได้ว่ามันอยู่ในจูสึไคเซ็นเว้ยไอตัวที่ใช้ภูเขาไฟ โอ้โหแล้ว spawner แม่งตึงจัดเลย เดี๋ยวนะแล้วก็หมายเลข5อันนี้เป็นเหมือนตัวสว่านแบบกระดาษอ่ะ เหมือนมากเลย แล้วคือ เลือดเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะ คนเราเล่น map อะไรกันขนาดนี้เลยเหรอวะ มันดูเวอร์ <laughs> มันดูเวอร์มากๆเลย โอเคอันนี้ก็ยังเคลียร์พอจะเคลียร์ได้อยู่ เดี๋ยวพี่ว่าอัพไอ Jelly Bone ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มันไม่ใช่ตัวสว่านนี่ว่ะมันเขียนว่า pencil Colossal ตัวดินสอใช่ไหม <laughs> เชี่ยเอฟเฟกต์กระตุกกระตุกจัดเลย แต่ไม่หลังๆมันดูเหมือนจะผ่านง่ายเนาะตอนนี้ wave ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตัวนี้ตันแล้วโอเคเคลียร์ได้ มันก็ยังพอเคลียร์ได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่อัพตัว spawner ตัวนี้ให้ตันก่อน มันดูเป็น spawner ที่แบบตึงมากๆเลย Return of the Jelly อัปเกรดขั้นต่อไปแล้วดูใช้เงินดิ เป็นล้านอะเป็น10 ล้านอะโอเค ตัวนี้ตันเรียบร้อยเคลียร์ wave โอ้โห spawner ตัวโคตรใหญ่เลย wave ที่10แล้ว wave ที่10แล้วอีก5 wave ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ฮะ Eagle Toilet มึงไปยังไงก่อนเดี๋ยว แล้วเราจะผ่านยังไงถ้ามันเร็วขนาดนั้นวะ What the fuck เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว เหนื่อยเหนื่อยมากเอาเป็นว่า ก็เป็นกิจกรรมที่แปลกประหลาดดิ ตั้งแต่ไปเล่นหลายๆแบบมาที่เป็นแนว Tower Defense ไม่เคยเจออะไรที่มันดูแล้วแยกประสาทไม่ทันเพราะเงินมันเด้งไวเอ้ยแล้วทำไม ไม่กดหยุดคูณ2วะถ้าเมื่อกี้กดหยุดคูณ2ชีวิตอาจจะง่ายกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราได้รางวัลมามันน่าจะเป็นอยู่หัวข้อสุ่มของปะ มันดูคุ้นๆนะ เดี๋ยว สุ่มของมันต้องเป็น shard หรือเปล่าเดี๋ยวนะ shop shard shop ไม่น่าใช่อันนี้มันเป็น currency shard อันนี้แหละ มันจะมีหัวข้อให้สุ่มล่างๆอยู่เนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยจะใช่นะได้มาเมื่อกี้ปะ1 อัน ลองสุ่มดิ ปึ๊บได้มาเป็น Large Camera โอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันพี่ก็งงไงงงไปหมดเลยมันเป็น map ที่งงเว้ย เอาจริงมันก็สนุกแหละแต่ว่าอาจจะต้องขอเวลาฟาร์มสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ถ้าอยากให้มี EP ต่อไปหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้ละกันแต่พี่ขอแบบเอ้ยไม่ต้องมา spoil มาช่วยอะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าอย่าง Return to Toilet Tower Defense เนี่ยทุกคนก็เอาตัวละครมาให้พี่รีวิวจนแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเองเว้ย map นี้ก็ขอเล่นเองบ้างสักนิดหนึ่งละกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันไปและเจอกันในคลิปหน้าครับผมจะเป็นไงก็รอดูเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า